ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้ผมอยู่ที่เป็นวันไผ่โลกด้วยผมอยู่ในงานและผมจะพาชมในบรรยากาศในงานครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านอธิบดีกรมป่าไม้ ท่านนายกสมาคมไทยพัฒนาการสำคัญยิ่งวันหนึ่งของกรมป่าไม้ คือวันคล้ายวันสถาปนา 115 ปี
ครับต้องขอกราบเรียนนะท่านดร.ธิบดีสุจิตนะครับ ท่านนายกสมาคมไทยพัฒนาการปลูกป่าเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไม้นะ ดร.ธงชัยและก็ ท่านผู้มีเกียรติเดชั่นจึงได้ให้เกียรติกรมป่าไม้ โดยถือเอาวันที่ 18 กันยายน ซึ่งตรงกับวันสถาปนากรมป่าไม้จะเป็นวันที่ทั่วโลก โอ้ แข็งแรงอยู่ นะท่านรองปลัด นะนี่มาร่วมกันท่านกระทรวงด้วยกระทรวงไม่สำเร็จกระทรวงช่วยท่านกระทรวงช่วย รัฐเอกชน 1 2 3เนี่ยหัวแรงใหญ่หัวแรงใหญ่ ไม้เศรษฐกิจไม้เศรษฐกิจครับ เรื่องนะอาจารย์เดี๋ยวผมจะส่งเสริมให้ปลูกอะไรอีกนะไม้ตัวเล็กเสนอใส่แว่นตา เชิญครับเชิญครับ ครับวันนี้เป็นพิธีการลงนามปฏิญญานะฮะก่อนจะลงนามผมขออนุญาตอ่านปฏิญญานะครับ ปฏิญญาว่าด้วยความร่วมมือส่งเสริมเพิ่มคุณค่าการปลูกไผ่ เพื่อการเข้าถึงประโยชน์สูงสุด จากไผ่เนื่องในวันไผ่โลก 2554 นะครับ กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าหน้าที่ประการหนึ่งก็คือการส่งเสริมชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกป่า การจัดการป่าชุมชนและการปลูกสร้างสวนป่าเชิงเศรษฐกิจ และสมาคมไทยพัฒนาการปลูกป่าเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมป่าไม้ ซึ่งมีอุดมการณ์ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกร และประชาชน ได้มีความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญในการปลูกป่า เพื่อสร้างสมดุลให้ธรรมชาติสภาพแวดล้อม และเพื่อเพิ่มพูนรายได้อย่างต่อเนื่องยั่งยืน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันไผ่โลก 2554 หรือ World Bamboo Day 2011 ขึ้นในวันที่ 18 กันยายน 2554 ณ กรมป่าไม้ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร และเพื่อให้การเฉลิมฉลองวันไผ่โลกในประเทศไทยในครั้งนี้ สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จึงได้มีการเชิญองค์กรสำคัญตามรายนามที่ปรากฏในปฏิญญาฉบับนี้ มาร่วมจัดทำข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ ส่งเสริมเพิ่มคุณค่าการปลูกไผ่ เพื่อการเข้าถึงประโยชน์สูงสุดจากไผ่ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 การส่งเสริมสนับสนุนปลูกไผ่ให้กว้างขวางครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมีการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องไผ่ในหมู่สมาชิก นักวิชาการ นักธุรกิจ เกษตรกร และผู้สนใจไผ่อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ปฏิญญาข้อที่ 2 นะครับ ส่งเสริมสนับสนุนวิชาการทางด้านไผ่และสาขาที่เกี่ยวข้องกับไผ่อย่างจริงจัง รวมทั้งให้ความร่วมมือในการค้นคว้าวิจัยไผ่ทั้งในและต่างประเทศ ปฏิญญาข้อที่ 3 ครับ รวบรวมสมาชิกที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับไผ่ให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเอื้อประโยชน์ที่เกื้อกูลกัน พร้อมทั้งขยายเครือข่ายผู้ปลูก และใช้ประโยชน์ไผ่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศ ข้อที่ 4 ครับ ให้บริการความรู้เกี่ยวกับเรื่องไผ่ให้กับเกษตรกร สมาชิก ผู้สนใจ สถาบันองค์กรต่างๆ รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ ข้อที่ 5 ให้ความร่วมมือในการรวบรวมพันธุ์ไผ่ ปรับปรุงพันธุ์ และค้นคว้าหาพันธุ์ไผ่ใหม่ๆ ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งศึกษาพัฒนาการปลูก การใช้ประโยชน์ของไผ่อย่างครบวงจร เพื่อเพิ่มมูลค่า ทุกองค์กรนะครับ ที่จะลงนามในวันนี้ได้อ่านข้อความและเข้าใจในปฏิญญาว่าด้วยความร่วมมือ ส่งเสริมเพื่อเพิ่มคุณค่าการปลูกไผ่เพื่อการเข้าถึงประโยชน์สูงสุดจากไผ่เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ผู้มีอำนาจแต่ละองค์กรจึงลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานณวันที่ 18 กันยายน 2554 นะครับ ก็ผมขออนุญาตทุกท่านนะฮะขอลงนามก่อนเพื่อเลยนะ และก็ขอเรียนเชิญท่านรายการต่อไปนะครับก็เชิญดรครับ เชิญท่านดีครับ ปฏิญาณไผ่ครับท่านเชิญครับ ผมลงนามไว้ที่ท่านนะผมลงเรียบร้อย ผมลงที่ครับ ส่งเสริมการปลูกไผ่
ท่านอธิบดี
เชิญครับ คุณพลวัฒน์ธนกร คุณวัฒน์จันเรือง
คุณณัฐวัฒน์จันเรืองครับ คุณณัฐวัฒน์จันเรืองครับสมาคมธุรกิจไม้ยางพาราครับ สมาคมธุรกิจไม้ยางพาราครับ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกริกครับ
ค่ะเรียนเชิญนายกสมาคมวิชาชีพนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยค่ะ มีชื่อในมือใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญนายนิคมบุญวิเศษเครือข่ายวิทยุธุรกิจภาคประชาชนค่ะ
ครับ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญ โครงการประเทศสีเขียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานชมรมคนรักไผ่ครับผม ท่าน รองศาสตราจารย์ธัญพิสิทธิ์คงกิจครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานชมรมไผ่และผลิตภัณฑ์ไผ่ จังหวัดนครปฐมครับนางสาว วรรณิภาแสงโรจน์สกุลชัยครับผม ไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานชมรมพัฒนาพันธุ์ไผ่นครปฐมนะครับท่านนางสาวนารีทิพย์แซ่เอี้ยวครับผมขอกราบเรียนเชิญครับผม นางสกุลตลาประภา ระวีวันครับผม เชิญเลยครับทานอภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปทำพิธีต่อ
ท่านต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญผู้จัดการบริษัทไทยไฮเปอร์มีเดียจำกัดครับผม ท่านเคนชัยภักดีครับผม ท่านเคนชัยภักดีครับผม ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรือนทองคำขอกราบอภัยครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ท่านเครือจันทร์เรือนทองคำครับผม
เดี๋ยวเปิดวันนี้เลยได้ไหมเนี่ย นะเปิดวันนี้เลยนะ
มีการพิมพ์ผิดเล็กน้อยขอกราบประทานอภัยด้วย
ขอบคุณมากเสร็จกี่เพลงแล้วเนี่ย ในแง่ของการดูแลสิ่งแวดล้อมในแง่ของการใช้ประโยชน์การศึกษาวิจัยไม่ใช่หน่วยงานเป็นอย่างเดียว
ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญประธานกลุ่มไผ่ทองเก้าครับ
แล้วคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือประชาชนประเทศไทย นะแล้วก็เป็นการทำความดีให้ในหลวงเรา
ท่านมนัส ละไม้ศรีครับผม
เพราะเราดูแลทรัพยากรชน
ครับลำดับต่อไป
ในหลวงซึ่ง
ขอกราบเรียนเชิญผู้จัดการบริษัทไผ่สาแก้ว
ท่านรักและห่วงใยประชาชน ท่าน ท่านจะได้
คนสแตนจำกัดนะครับท่านเสกสรรพรสวัสดิ์ครับ
แบ่งเบาภาระท่าน เรามากขึ้น ทางเราเองก็ตั้งใจนะครับว่าปีหน้าและปีต่อไปทางกรมไม้จะทำหน้าที่ดีที่สุดในเรื่องของการดูแลทรัพยากรป่าไม้ธรรมชาติ
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญ
ให้เป็น
ท่านพิสิทธิ์นาคำครับ
ที่ที่สามารถพึ่งพาอาศัยของประชาชนต่อไปได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
ไร่สุขนิรันดร์ครับ ครับท่านพิสิทธิ์นาคำขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็ฝากไว้ว่าทุกคนในประเทศไทย
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ข่าวกระทรวงครับท่านสะสมหานกล้าครับผม
ขอความกรุณาว่าป่าไม้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งประเทศชาตินี้ ต้องรักษาไว้นะพื้นที่ใดก็ตามที่เราแบ่งแล้วเราสงวนพื้นที่ป่าไม้ก็แสดงว่าพื้นที่มีความสำคัญเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมของประเทศ
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เอกสาร
เพราะฉะนั้นอย่ากรุณาอย่าไปบุก ไปยึดถือครอบครองอย่าทำลาย
ข่าวกรมนะครับ
ให้รักษาไว้ให้เปรียบเสมือนเป็นหลังคา
ท่านสมัติ มโนมัยนะครับ
ของบ้านเปรียบเสมือนร่มที่บังแดดบังฝนที่เราตัวเรา
ขอกราบเรียนเชิญศูนย์ข่าวภาค
เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาไม่ยากครับแค่ไม่ทำลาย
7 หนังสือพิมพ์ข่าวทำเนียบ
แล้วก็ส่งเสริมเริ่มป่าก็โอเคแล้วครับ
ท่าน สันพ งศพรพลพิพัฒน์
คือก็ฝากหน่อยแล้วว่าขอทุกคนช่วยทำความดีให้ในหลวงเราหน่อยโดยการดูแลรักษาป่าให้ประเทศชาติเรา
พลพิทักษ์ครับผม
ครับ ครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มอบเพลงป่ารักน้ำให้นะเพราะเป็นสิ่งปรารถนาที่ทางกรมเองต้องการอยู่แล้วว่าอยากให้ทุกคนได้ซาบซึ้งและเข้าใจถึงความสำคัญป่าไม้ที่มีประโยชน์แก่ประเทศชาตินี้โดยเฉพาะกับน้ำโดยผ่านสื่อต่างๆบทเพลงเป็นอีกบทเพลงอีกทางสื่อหนึ่งที่จะนำความรู้ความเข้าใจไปสู่ประชาชนได้ในการที่ต้องขอบคุณท่านผอนะครับที่ได้มอบเพลงนี้ให้แล้วก็หวังว่าวันหน้าจะมีเพลงใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ครับ เอาไปเปิดเลยนะครับเอาไปเปิดนะ
ก็ เชิญเยี่ยมชมนิทรรศการของเรานะครับ มีการแจกกล้าไผ่กล้าไม้นะครับ แล้วก็จะมีการพูดคุย discuss แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ สนใจตรงไหนก็เชิญสอบถามกันได้นะครับ
โอ้ พลิกพื้นพื้นป่า ด ด้วยพระบารมี ขอพลิกพื้นแม่ธรณี จะปลูกป่านี้ตามรอยยุคน ขอทำงานถวาย จะปลูกป่าไปทั่วทุกแห่งหน ขอปลูกความคิดปลูกจิตสำนึกตน พระราชวนีนี้ของพระองค์